สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ แต่ก่อนไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนด้วยนะคะสำหรับรุ่นที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยนะคะอ่ะเป็นสีขาวมุกนะรุ่นนี้ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นสำหรับในรุ่นที่ไม่บวกแพ็กเกจนะคะสำหรับบวกแพ็กเกจนะคะหยุดเพิ่มอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแพ็กเกจ B นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาในส่วนของตัวแพ็กเกจ A ตอนนี้ต้องต้องแจ้งเลยว่าไม่มีผลิตขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับตัวแพ็กเกจ A กับ B นะคะต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวม่อนจะพาไปชมภายในที่ข้อแตกต่างกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นให้ชมก่อนนะคะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาบวกแพ็กเกจนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับสีพิเศษนะคะ สีนี้เป็นสีขาวมุกเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะราคาขายสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ความพิเศษของรุ่น Everest Sport นะคะชุดแต่งรอบคันคุมโทนเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตนะคะ ตามชื่อเขาเลยค่ะ ตัวฝากระโปรงสำหรับตัว gen นี้นะคะ เป็นอะคริลิกสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ตัดกับตัวสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกนะคะ จะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ให้ความหรูหราเกี่ยวกับรถนะคะ ดูหรูดูแพงมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับกระจังหน้านะคะ คงความเป็นสปอร์ตนะคะ เป็นกระจังหน้าทรงรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาพร้อมกับตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจก็จะมีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีเตือนกันชนด้านหน้านะคะแล้วแล้วก็ตัวนี้ยังมีในส่วนของตัวเรดาร์ตรวจจับนะคะ ในเรื่องของตัวระบบนะคะอ่า Adaptive Cruise Control หรือว่าตัวระบบ Stop and Go นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการตรวจจับความเร็วคันข้างหน้าพร้อมเบรกให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ไฟนะคะเป็น Multi Reflector เป็นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกให้เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ บริเวณคิ้วด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นคิ้วแบบเรียบ สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นรมดำมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางกู๊ดเยียร์ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของสปอร์ตอย่างหนึ่งคือล้อแม็กของเขาจะเป็นรมดำแบบนี้นะคะ ทุก gen เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตขับมาแล้วรู้เลยนะคะ ก็หลักๆก็คือจะมีล้อแม็กแล้วก็มีคำว่าสปอร์ตอยู่บริเวณ body ตัวรถนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ หูกระจกเป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา มีในเรื่องของความปลอดภัย blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตา ราวหลังคานะคะ ด้านบนนะคะ ก็ออกแบบพิเศษเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะเพิ่มความพิเศษนิดนึงก็มีครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำเงานะคะ ให้มันตัดกับสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะในรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยๆ เป็นรูปตัว L คว่ำหัวลงนะคะ แล้วก็มีคำว่า Everest นะคะ มีกระจกครอบอีกทีหนึ่งนะคะ มีกล้องมองถอยจอดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะคะ ฝาท้ายเตะเปิดแบบ hands free เป็นแบบออโต้ใช้รีโมทเปิดก็ได้ หรือเปิดผ่านตัว ฝาท้ายก็ได้นะคะ เบาะแถวสามนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับได้นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นตัวสปอร์ตก็คือยังปรับแบบ manual คือโดยโดยใช้มือดึงเชือกนะคะวิธีการปรับนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะพับนะคะ ดึงตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้ขึ้นนะคะ สำหรับรุ่นนี้เราแถมเป็นตัวพรม ห้า ดี นะคะ เลือกสีได้นะคะ ตัวนี้เลือกเป็นสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ภายในก็กว้างขวางแล้วก็หรูหรานะคะ สามารถบรรจุของบรรทุกของได้มากนะคะสำหรับลูกค้าที่เน้นใช้เป็นแบบครอบครัวหรือว่า สัมภาระเยอะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนิดนึงค่ะสำหรับตัวภายในนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าอ่าแพ็กเกจ A B ต่างกันยังไงนะคะ หลักๆเลยที่เห็นได้ชัดเจนจะเป็นตรงนี้นะคะสำหรับแพ็กเกจ A นะคะ หน้าจอตรงนี้จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วคือเป็นขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจ B นะคะ เราเปลี่ยนเป็น แปด นิ้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีผลต่อการใช้งานแค่หน้าจอเล็กลงนะคะ แต่แพ็กเกจ B นะคะ เราเพิ่มเป็นที่ตรวจวัดลมยางให้นะซึ่งจะได้เป็นระบบตรงนี้มานะคะ เหมือนตัวท็อปเลยค่ะอ่าหน้าจอตรงกลางเป็น Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay มีที่ชาร์จ Wireless นะคะ แบบไร้สายนะคะ มีช่องเสียบไฟ ยู เอส บี นะคะ Type A Type C นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟส่องภายในห้องโดยสาร Ambient Lighting ที่เป็นออปชันเสริมเข้ามานะคะ Airbag ให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ ตัวนี้กระจกตัดแสงแบบออโต้พร้อมกับช่องเสียบกล้องมองหน้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งสายระยงระยางนะคะ ตัวนี้ค่ะอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะหก สปีดมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ เป็นแบบสปอร์ตนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้น้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้ค่ะเบาะคู่หน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารแล้วก็คนขับก็ยังปรับแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวเบาะของตัวรุ่น Everest Sport นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับปั๊มโลโก้คำว่าสปอร์ตบ่งบอก ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ รถ พี พี วี รถครอบครัวหรือรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ราคา ตอบโจทย์ กับหลาย ๆ ครอบครัวกับหลาย ๆ ท่านนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นนี้ ต้องบอกว่าครบครันแล้วก็คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามคิวรถนะคะ หรือโปรโมชั่นพิเศษก็คือสามารถโทรหาม่อนได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พี่ถ่าย